สวัสดีครับสนุกครับ
สวัสดีครับเจนครับ
วันนี้เราอยู่กับคอม พี ซี นะครับของ ASUS รุ่น
ครับผม
เอส ห้าร้อย เอส ซี รหัสรุ่น ห้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ที เอส
ครับผม
เอาจำง่ายๆเลยชื่อมันยาวมันคือ เอส ห้าร้อย เอส ซี ที่เป็น ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด
ผมครับผม
อ่า ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
อืมครับ
ก็สรุปสั้นๆก่อนที่จะไปดูรีวิวเต็มๆนะครับ ก็คือเป็นคอมที่เหมาะสำหรับทำงานออฟฟิศนะครับ มี Windows มาให้ มี Office มาให้พร้อมเลย พอร์ตเชื่อมต่อเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างเล็ก สามารถแบบประหยัดพื้นที่เอาง่ายๆ ราคาคือถูกกว่าไปซื้อมาประกอบเอง
ครับผม
ก็ใครที่อยากได้คอมออฟฟิศก็ลองดูนะครับ เอามาดูรีวิวเต็มๆกันเลยนะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่องก่อนคืออย่างแรกที่ผมบอกมันเล็กมากๆเลยใช่ไหม
อืม
เล็กไหม
อ่าใช่ครับเลยครับเนี่ยเห็นไหม
ผมสามารถ <laughs> ผมอะสามารถถือมือเดียวได้เลยแหละ
อ่ะ
อ่ะให้ดูเลยผม
ยกครับ
ผมเนี่ยถือมือเดียวได้เลย <laughs> ข้อดีของมันอะ
เดี๋ยว
พอมันเครื่องเล็กเนี่ย มันทำให้มันเก็บ มันเรียกว่าหาที่วางง่ายอ่ะ
ใช่ครับคือแบบสอดเข้าไปในซอกซอยในเก้าอี้โต๊ะอะไรเงี้ยได้
ใช่ จริงๆอะมีท่าหนึ่งคือวางเงี้ย แล้วก็สมมุติว่านี่คือหน้าจอ ก็หน้าจอไปวางข้างบน
อ่า
ปุ๊บ จบเลย แล้วอันนี้ อันนี้เป็นดีไซน์เลยที่ผมชอบมากเลย คือมันตรงเนี้ย มันจะมีแบบ คือมันทำเนียนจริงๆอะ เป็นปุ่มที่สำหรับกดแล้วก็เปิดแผ่นซีดีออกมา พอดีว่าอันนี้ยังไม่ได้เสียบไฟมันเลยยังไม่ออก
อืม
แต่มันดีไซน์แบบเนียนสวย ผมชอบ แล้วก็มาดูสิ่งสำคัญของคอมนะครับสำหรับผู้ใช้ดีกว่านะ
ครับผม
ก็คือพอร์ตเชื่อมต่อผมว่าสำคัญมาก
อ่า ข้างหน้าก่อนเนาะ
ข้างหน้าเลย ข้างหน้ามีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็จะมีช่องหูฟัง ซึ่งเขาแยกด้วยนะ ระหว่างช่องหูฟังกับช่องสำหรับเสียบ headset
ครับผม
อ่า แล้วก็มี ยู เอส บี ที่เป็น ยู เอส บี เอ ทั้งหมด สี่ ช่อง
อืมครับ
จะเห็นว่ามันมี สอง สี
สีไม่เหมือนกัน
ใช่ คือมันจะแยกจริงๆ มันเป็น ยู เอส บี เอ ที่เป็น สามจุดสอง ทั้งคู่เลยนะ ทั้ง สี่ช่องเลย
อ่า
แต่ว่าชุดหนึ่งจะเป็น Gen หนึ่ง อีกชุดหนึ่งจะเป็น Gen สองอ่า
สองอ่า
มาจาก
จนจนหนึ่งก็คงจะเป็นสีน้ำเงินนะ
อ่า
ใช่ไหมน้ำเงินข้างล่างโอเค
ใช่ใช่แล้ว Gen สอง จะสีเขียวข้างล่างตรงนี้ที่เป็นแถบบางๆ
เขียว
ก็คือใส่ เอส ดี card คือใส่ได้ทั้งเอส
อืม
ดี และ Micro เอส ดี
โอ้
อ่า ก็เหมาะ เหมาะทำงานออฟฟิศจริงๆแหละ เพราะว่าพวกนี้ออฟฟิศอาจจะจำเป็นต้องใช้อยู่ แล้วก็ ดี วี ดี
ดี วี ดี อ่าใช่ครับตอนนี้หน่วยงานก็ยังใช้อยู่
ครับผม ผมนี่ไม่ได้จับมานานมากแล้ว ข้างหลังบ้าง ข้างหลัง ข้างหลัง
อ่าข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังนี่คือแบบ เรียกว่าขุมทรัพย์อะ มีทุกอย่างอะ
ใช่คือเยอะกว่าเมนบอร์ดบางตัวอีก
<laughs> อย่างแรกเลยนะ คือข้างบนสุดเลย ไอ้คันนี้เขาเรียกพอร์ตอะไรนะ เอส พี ทู ป่ะ
เป็นพอร์ตโบราณนะพี่
มันคือพอร์ตเสียบเมาส์กับคีย์บอร์ดก็รุ่นแบบ
รุ่นเดอะครับ
ใช่ครับ ผมจำไม่ได้แล้วผมใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ จะแบบมัธยมประถมอะไรประมาณนั้นนะ
คือต้องบอกก่อนว่าข้อข้อดีมันก็มีอยู่เพราะว่า ยู เอส บี เนี่ยช่องมีจำกัดการที่เราใช้ตัวช่องเนี้ยเสียบเข้าไปทำให้เรามีช่อง
ครับ
ยู เอส บี เหลือเหลือใช้
แต่เรามีช่อง ยูเอส บี ข้างในตั้งสี่ช่อง
เอ้ยบางทีเราก็อาจจะใช้เยอะเลยพี่เออ
อ่า แล้วก็มีคือตัวพอร์ต เรียกว่าไงพอร์ตตัวจ่ายภาพออก
ดี วี ไอ
มีทั้ง ดี วี ไอ มีทั้ง วี จี เอ
ครับ
แล้วก็มี Serial Port ด้วย ที่เอาไว้เสียบเครื่องปริ้นเก่าๆอ่ะ
โอ้ครบครับ
เครื่องปริ้นแบบแฟกซ์อะไรพวกเนี้ย อ่ะ บางทียังใช้แฟกซ์อยู่ แล้วก็มี ยู เอส บี เอ อีกสี่ช่อง
ครับ
นะครับ ก็จะเป็น สองจุดศูนย์ สอง ช่อง และ สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง อีก สองช่อง ก็คือ
อืม
ยู เอส บี เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะเน้นให้ใช้ข้างหน้ามากกว่า ข้างหน้าจะเน้นความเร็ว
อ่า
ข้างหลังธรรมดาคือ สองจุดศูนย์ เนี่ยเอาไว้เสียบเมาส์กับคีย์บอร์ดแน่นอน
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับก็เป็นหูฟัง แล้วก็ลำโพง ไม่ใช่หูฟังลำโพง ไมค์ลำโพง แล้วก็ line in
อืมครับ
อ่าแยกกัน แล้วก็มีช่องแลน ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Gigabit LAN นะครับ
โอ้คือเป็นแรงนะ
อ่า
อ่ะ
ก็เยอะเยอะมาก ขาดขาดอย่างเดียว ไม่มี Type C
เออไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับซื้อ hub มาต่อ <laughs> ซื้อ
แค่นี้ก็พอแล้ว
hub มาต่อ คือที่ผมชอบคือ เมื่อกี้บอกยังไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มี
อ่า มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้เป็น on board ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ ที่ชอบก็คือ ยู เอส บี อ่ะ ทั้งเครื่องรวมกัน แปด พอร์ต
อืม
มันเหลือๆมากเลย นับกันจริงๆอ่ะ อ่า เมาส์ คีย์บอร์ด เสียบอะไรอีก
โอ้ยหลายอย่างอะครับ
ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์สักสองตัวก็ได้อ่ะ
ฮาร์ดดิสก์ห้าช่อง ชาร์จโทรศัพท์
มึงใช้ไปสี่ช่องเอง อ่ะ ชาร์จโทรศัพท์ห้าช่อง
ชาร์จแท็บเล็ต
หกช่อง อ่ะ ชาร์จแท็บเล็ตหกช่อง ยังเหลือเลยเนี่ย
ยู เอส บี ไมโครโฟน
อ่ะ ไมไมโครโฟนอีกเป็น ยู เอส บี นะ เราจะไม่ใช้สายด้วยไหม
อ่า
เขาจะให้มาเจ็ดช่อง ยังเหลือหนึ่งช่อง
เอ่อเอ่อ
มันเยอะ มันเยอะบอกแล้ว เรามาดูกันว่าถ้าเราจะใช้งานเนี่ย ต้องมีอะไรบ้างดีกว่า
<laughs> อ่า
อย่างแรกเลยใช้งานต้องมีจอก่อน อันนี้เขาไม่มีมาให้ ขึ้นมีจอ อันนี้ไม่มีมาให้ คีย์บอร์ด อันนี้มีมาให้ในชุดเลย
อ่า
ขยับนิดนึง ผมอยากได้พื้นที่โชว์หน้า
อ่า
ชิ้นถัดไปนะครับที่ต้องใช้ครับ เมาส์
อ่าครับผม
มีมาให้เหมือนกัน ก็คือนี่เลยครับมี
อ่า ครบเซต
พี ซี เมาส์คีย์บอร์ด
อ่าขายแค่จออย่างเดียว
ใช่ครับ ไปหาจอมาใส่ใช้ได้เลย มาเรามาเสียบใช้งานกัน
อ่า
อันนี้เราก็เสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดเสียบจอเรียบร้อยแล้วใช้งานได้เลย
ครับ
ถามว่าจะต้องควรจะต้องมีอะไรเพิ่มอีก Wi-Fi ตัวนี้มีมาให้แล้วเป็น Wi-Fi ห้า
อ่า อยู่ในตัว
ในตัวเลย Bluetooth มีให้เหมือนกัน Bluetooth ห้าจุดศูนย์
อ่าครับ โอ้
ในตัวเหมือนกัน
ครับ
ยังขาดอ่าลำโพง จริงๆ ถ้าอยากใช้เสียงควรมีลำโพงหรือว่าหูฟังก็ได้
อ่าจริงครับ
แล้วก็อาจจะถ้าใช้งานจริงก็อาจจะต้องมีประชุม ก็อาจจะหาเว็บแคมมาติด
อืม
หาไมค์ซึ่งอาจจะเป็นชุดหูฟังที่มีไมค์มาในตัว อย่างที่เห็นครับตัวนี้เปิดปุ๊บติดเลย
อ่า
ใช้งานได้เลยเพราะว่ามี
อ่า
Windows มาให้แล้ว
อืมคือแถมมาให้เลยถูกลิขสิทธิ์ด้วย
ใช่ สิบ Windows สิบ Home Edition
ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
ของถูกลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ใช้งานได้ตลอดมี
อ่า
Office มาให้ Microsoft Office
ก็เป็นของแท้เหมือนกัน
ใช่ครับ จะเป็นรุ่น Home and Student สองพันสิบเก้า ซึ่งถึงจะชื่อ สองพันสิบเก้า แต่จริงๆ มันคือรุ่นล่าสุด
อ่าครับ
อ่า ทีนี้หลายคนไม่รู้ Office เขาจะมี สอง แบบ
อ่าครับ
จะมีตัว Home and Student เนี่ยครับ จะเป็นตัวที่ใช้งานได้ตลอดเวลา ใช้แบบว่าเหมือนซื้อขาด
อ๋อ
ซื้อแบบลงปุ๊บใช้งานได้ตลอดไป ซึ่งก็คือตัวนี้เขาติดตั้งมาให้สามารถใช้งานได้เลย
ครับ
ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอะไรแล้ว
ครับ
แต่ว่าไม่สามารถย้ายเครื่องได้ก็คือมันจะติดกับเครื่องนี้เท่านั้น
อ๋อ
แล้วจะมีเวอร์ชันหนึ่งก็คืออ่า Office สามหกห้า
อ๋อครับ
อันนี้เขาจะเป็นแบบ subscription ก็คือต้องเสียเงินรายเดือน อันนี้เราก็ต้องไปซื้อกันเอง
อ๋อ
แต่อันนั้น
ก็ ถ้าเป็นปี คสก็คือจะเป็นจ่ายจบแต่ถ้าเป็นสามหกห้าก็คือจ่ายรายเดือน
ใช่ ถูกต้องครับ ซึ่ง สามหกห้า นี้ก็ต้องไปเสียเงินกันเอง แต่เขาก็จะมีแบบกับเรียกว่าไงอ่ะเขาจะมีอย่างอื่นแถมมาให้ด้วย มีตัว OneDrive มาให้อะไรพวกนี้นะครับ
วันไนท์อ่าเป็นเทราไบต์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ Skype อะไรพวกนี้ก็ว่าไป แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้อ่ะก็คือตัวนี้จบเลยเขามีตัว สองพันสิบเก้า มีทั้ง Word Excel PowerPoint อะไรพวกนี้ครับครบอ่าสำหรับสเปคนะครับ
ร้อยอ่า
ก็อย่างที่บอกว่ามันทำงานออฟฟิศเป็นหลัก ก็เป็น Core ไอ ห้าตัว Gen สิบเอ็ด
อืม
นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
ครับ
แรมให้มาเป็น แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน
อ่า ครับผม
นะครับ ตัวพื้นที่เก็บข้อมูลอันนี้ดีมากเลยเขาเป็น เอส เอส ดี
อ่าเป็น NVMe PCIe ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ซึ่งผมว่ามันก็เพียงพอแหละใช่ไหม
เพียงพอแล้วใช่ครับ
และทีเนี้ยพอมันเป็นคอมที่มีแบรนด์ ASUS เนี่ย มันก็จะมีข้อดีคือเขาจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า My ASUS อยู่ข้อดีของเขาก็คือว่าเหมือนเป็นเหมือนจะเป็นจุดรวมครบวงจรทุกอย่างของ
อ่ะ
ASUS อยากเช็คเช็คประกันเหลือประกันกี่ปี
ครับผม
จะถ้าอยากจะเคลมจะต้องติดต่อที่ไหนอะไรยังไงอยู่ในตัวเนี่ยมันจบเลยทีเดียว ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนเรียก
อืม
customization มันเอาไว้ปรับค่าต่างๆของคอมอย่างเช่น ปรับรอบพัดลมอย่างตัว noise cancellation ก็คือ
ยังไงครับ
ตัดเสียงรบกวนเวลาเราวิดีโอคอลอะไรพวกนี้อ่าใช้มันใช้
โอ้ ทำยังไงครับเนี่ย
เอ ไอ
อ๋อ เอไอ
สามารถใช้ได้กับไมค์ทุกประเภท
อืม
ทุกอย่างและที่สำคัญคือเขาไม่ได้แค่ตัดแบบว่าฝั่งที่เราพูดไปนะ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งเขาพูดมาเขาใช้ธรรมดาใช้ปกติเลยของเขาพูดมา ก่อนที่จะส่งเสียงออกมาให้เราฟัง เขาก็จะผ่าน เอ ไอ คอยตัดเสียงรบกวนออกให้เสียงพูดจะชัด
โอ้
อ่า เป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ในตัวของ ASUS เองเลย
ครับ
ยิ่งกว่านั้นอันนี้ผมชอบมากเลยคือ
ครับผม
Link to my ASUS
อ่ะคืออะไรครับ
มันเป็นเหมือนกับตัวที่ทำให้ตัวมือถือเราอ่ะมีประโยชน์มากขึ้น
มือถือแท็บเล็ต
ใช่ได้หมดเลยจะมือถือแท็บเล็ตก็ได้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS
โอ้
อันนี้จะเห็นปุ๊บเนี่ยผมสามารถเอาภาพเนี่ยขึ้นจอมือถือแบบนี้ได้ด้วยข้อดีของเขานะครับ
อ่าฮะ
ก็คือว่าเขาไม่ได้แค่ mirror จอได้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันเป็น extend screen ด้วยนะครับเห็นไหมครับ
โอ้
คือมันเป็นจอที่สองเลย
ได้ด้วย
อันนี้คือจอเล็กอาจจะดูเอ้ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่สมมุติถ้าคุณมีแท็บเล็ตอะไรเงี้ย
อ่าครับ อ่ะ
มัน
จะสะดวกเลย
ใช่ เป็นเหมือนกับเป็นอีกจอหนึ่งเพิ่มเข้ามาให้ใช้เลย แต่อันนี้ touch ไม่ได้นะขอนี้บอกไว้ก่อนว่ามัน touch ควบคุมไม่ได้
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าประชุมออนไลน์มันจะต้องไปซื้อกล้องเว็บแคมเพิ่มใช่ไหม
กล้องอ่าใช่ครับ
อันนี้ไม่ต้องครับ เพราะเขาว่ามีฟีเจอร์อยู่นะครับ เป็นอยู่ใน Link to my ASUS ก็คือใช้กล้องมือถือเนี่ย แทนตัวกล้องเว็บแคมได้เลยครับ ก็คือใช้กล้องมือถือแทน มันกระตุกว่า
ตุกโคตรๆเลยครับ
คืออันนี้กระตุกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเน็ตที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คืออันนี้เล่านิดนึงก็คือก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยผมได้ test ฟีเจอร์นี้แล้วกับเน็ตเป็นที่บ้านผม
อ่าครับ
มันก็จะดีกว่านี้แต่ตรงที่สตูดิโอที่เราถ่ายกันนี้ตอนนี้คือเน็ตเขายังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่นะครับ เน็ตไม่ค่อยแรงแล้วก็มีปัญหารบกวนเล็กน้อย มันก็เลยดูกระตุกแต่ตอนที่ใช้ที่บ้านนี่คือ ลื่นไหลแบบใช่ใช้ได้แบบว่าไม่สะดุดเลยเหมือนเสียบสายเลยเอาเข้าจริงอ่าผมว่ามันสะดวกมากๆเลย
โอเคเลย อ่า
เพราะว่ามันจบที่ในตัวเดียว ถ้าไปซื้อคอมมาประกอบเองอะพวกนี้อาจจะไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าต่อมาก็พูดถึงการประกอบก็หลายคนก็อาจจะอยากจะอัปเกรด
อ่า
ซึ่งพอเป็น พี ซี อย่างเงี้ยมันก็ทำอัปเกรดได้
ใช่
เดี๋ยวอันนี้เคลียร์โต้นิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันอัปเกรดอะไรได้บ้าง
ครับผม
ว่าไส้ในเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าสำหรับใครที่อยากอัปเกรดนะครับ สามารถซื้ออุปกรณ์มาใส่เองได้เลยนะครับแต่ว่าคุณจะต้องมีความระมัดระวัง
อ่า
คืออย่าไปทำอะไรเสียหาย อย่าไปทำอะไรพัง เพราะถ้าพังปุ๊บ อ่า ประกันหลุดทันทีเลย แต่สมมุติอ่ะ ถ้าอยากปลอดภัยคือที่แนะนำคือคุณไปซื้อมาเลยอยากอัปเกรดอะไรแล้วยกไปให้ ASUS อัปเกรดให้
อ่า ครับผม
ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กน้อย แต่คือมั่นใจได้ว่าของคุณจะประกันเหมือนเดิม
อ่า
มาแกะกันเลย
เอาเลยครับ
อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว พี ซี ไอ Express สองช่องเป็น
ครับผมให้มาให้สองช่องเป็นตัวสิบ
อ่า สิบหก
หก
กับหนึ่งใช่ไหม
เอ็กซ์ สิบหก กับ
เอ็กซ์ หนึ่งอ่า
เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะ
สองช่อง อ่ะ ก็ต้องถอดตัว SATA ออกก่อน
อ่ะ มี SATA ที่ต่อกับ ดีวี
เป็นใช่
ดี
ปุ๊บ แล้วเราก็ตรงนี้ก็จะมี
ปึ๊บ มีน็อต
น็อตหนึ่ง
ตรงนี้
อ่า
อ่า มีน็อตนี้อันหนึ่งแต่เราไขไปแล้ว
แต่ อ่า ตรงนี้ก็จะมีเป็นขั้วพลาสติกให้กด
อ่า เป็นตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งอีกทีหนึ่งตรงนี้กดได้เลย
กดปุ๊บเนี่ยครับ มันเรียกเรียกว่าดันดีกว่า ตัวไดรฟ์ ดี วี ดี มันจะออกมา
อ่า
ครับผมแล้วก็
แล้วก็จะถอดช่อง
เดี๋ยวก่อนนะ นิดนึงสายมันเกี่ยวกัน โอเค
อ่า แล้วก็
ไอ้ตัวนี้ก็จะเอาออกได้
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะไว้อัปเดตฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า คือขนาดใหญ่นั่นเอง
ครับผม
อ่า นะครับ ได้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง อ่ะ ก็จะมี SATA ว่างอีกหนึ่งช่องตรงนี้
อ่าครับผม
นะครับ ใส่เข้าไปได้เลย
ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องแรมนะครับ ช่องหนึ่งเหลือไว้ช่องหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งก็คืออัปเกรดได้สองช่องนั่นเอง
ครับผม ก็เป็นดี
นะครับ
ดี อาร์ สี่ นะครับ
อ่า นะครับ
แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้จะแกะยากนิดนึง
อ่าเราจะต้องบีบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่า ยังไงครับเนี่ย
<laughs> ต้องดันครับ มันจะดัน
ดันออก
ดันแก๊กสองอันแล้วก็ดึง
อ๋อ
อ่ะ คือมันเป็นเรียกว่าไงเดียเป็นตัวที่ช่วยในการจัดการเรื่องทิศทางลม
อ๋อ ครับผม
ในการระบายความร้อนของเครื่องนะครับ
อ่ะ
อ่ะ อันนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ เอส ดี นะครับ ของทาง Intel
ครับผม
นะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิก
ครับผมก็เป็น
เป็น NVMe เป็น พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ อยู่นะครับ
ครับผม
ก็อย่าไปซื้อ สี่จุดศูนย์ มาแล้วกันใช้ได้เต็มที่
ครับผมซื้อให้ถูกแล้วก็เปลี่ยนได้เพิ่ม
อ่า
เพื่อเพิ่มขนาดหรือว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มความจุไม่เพิ่มขนาดเพิ่มความจุหรือว่าเพิ่มความเร็ว
อ่า ใช่
อันนี้ไม่ได้พูดถึงคือตัว power supply จิ๋วของเขาเนี่ยครับ
ซึ่งตัวจิ๋วๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็น แปดสิบ พัท Platinum
ครับผมแพลตินัมด้วย อ่ะก็
ซึ่ง แปดสิบ พัทเนี่ยให้นึกถึงอารมณ์เหมือนเบอร์ห้าบ้านเราที่ใช้ไฟฟ้านะครับก็ยิ่งสูงยิ่งประหยัดไฟ
ครับ อ่า
จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับ ครับผม พอแล้วก็พวกพวกตัว capacitor พวกนี้เขาก็ใช้ของดีหมด อ่า
อ่า
ก็คือก็มั่นใจได้เรื่องเหมือนกับว่าใช้งานได้นานโดยที่มันไม่ได้พังกันง่ายๆ
ใช่ครับ
อ่ะสำหรับการประกอบกลับนี้ต้องประกอบกลับให้ดูไหม <laughs> ประกอบกลับให้ไปกด reverse คลิปดูนะครับ <laughs> อย่างที่บอกครับเนี่ยครับมันไม่ใช่มันไม่ได้แกะง่ายขนาดนั้นคือมันแกะได้แหละครับแต่ก็ขั้นตอนเยอะนิดนึงดังนั้น
อ่า ใช่ครับ
ถ้าแกะจริงๆครับเอาไปให้ศูนย์เขาทำให้เถอะครับไม่แพงหรอกครับรอช่วงนี้อาจจะไปศูนย์ไม่ค่อยสะดวกนิดนึงก็รอสักพักหนึ่งเนาะ
ทำให้ดีกว่า ใช่ครับ
อ่าก็สรุปเลยตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
ครับ
สิ่งที่ผมคุ้มจริงคืออยากได้สเปคไว้ทำงานจริงๆนะครับแบบว่าเรียนหรือทำงานอะไรพวกนี้นะครับซื้ออันนี้คุ้มเพราะว่ามันถูกกว่าประกอบเองประกอบถูกกว่าประกอบเองอีกคืออันนี้เราไปเปิดเช็คสเปค
อ่า ตอบเอง อ่าใช่ครับ
ปุ๊บปุ๊บประกอบเอง
ประเด็นคือตอนผมใช้สเปคเนี่ย
ครับ
ผมไม่รู้ว่า power supply เป็นสเปคอะไรตอนนั้น
ครับผม
เพิ่งมารู้ว่าเป็นแปดสิบ แปดสิบตัว Platinum อ่าก็แบบเออโอเคอยู่กับราคานี้แล้วก็เพราะว่าอย่างคือมันรวมซอฟต์แวร์เข้าไปในตัวด้วยอีก
ครับผม ใช่ก็
ครับ
Windows จริงๆก็ สามพัน กว่าบาท
ใช่
ตัว Office อีกตัวตัวนี้น่าจะ สองพัน
ประมาณ
สอง สี่พันเลยใช่ไหม
สี่พันอ่า
รวมกันก็นะโหเท่าไหร่ละเกือบพันก็หมื่นอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าง่ายๆคือคือแบบตีไปบวกเยอะแน่นอนซื้อแบบนี้คุ้มกว่า
แล้ว ตัวรุ่นประมาณเนี่ยส่วนใหญ่เมนบอร์ดที่เราซื้อแยกเนี่ยมันมันจะไม่มี
ครับ
Wi-Fi มาให้ในตัว
อ่าตัวนี้มีทั้ง
นะครับ
Wi-Fi มีทั้ง Bluetooth เลย
รู้ใช่ครับ
ก็ตัวนี้ซื้อไปก็อาจจะลงทุนเพิ่มซื้อจออีกจอนึงก็ประมาณ สี่พัน บาท
ใช่ครับไม่ไม่เท่าไหร่หรอกจริง
อ่าก็แล้วก็แค่นี้ใช้ได้เลย
ๆอืม
ข้อสังเกตข้อเดียวของรุ่นนี้จริงๆนะครับที่แบบขัดใจเราจริงๆอ่ะคือมันไม่มี Type C มาให้
อืมครับ
อ่าเพราะจริงๆเดี๋ยวนี้เราใช้ Type C กันเยอะมากพอมันไม่มีก็แบบติดขัดนิดนึงแหละแต่ก็อ่าทำใจซื้อฮับกันแล้วกัน
อ่าใช่ครับ เป็นแค่จุดสังเกตเฉยๆคือมันอาจจะมีก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้
ครับ ใช่ครับคือบางคนก็ไม่ได้ใช้
อ่า คือมองในแง่ว่า ASUS คงจะมองว่ามันเป็นการใช้เพื่อการทำงานเซก segment มันเลยอยู่ในโซนที่ว่าไม่ใส่
ครับ
Type C ก็ไม่เป็นไร
ครับผมสรุปสุดท้ายแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทคุ้มกว่าไปซื้อประกอบเอง
อืม ใช่ครับ
ใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์สำหรับไปดูสเปคดูราคาไว้ที่คำอธิบายคลิปกดได้เลยใครมีคำถามพิมพ์ไว้ที่ห้องคอมเมนต์ได้เลยอยากคุยกับเราก็พิมพ์ไว้ได้เช่นกันนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตรงนี้ มันเยอะเลยขนาดนี้เยอะจนเหนื่อย